สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จะพามากินหมูกระทะเลยจ้ะ อันนี้หมูกระทะร้านป้าพุ่มของป้าป๋าอยู่แจ้งวัฒนะหลักสี่นะจ๊ะ บอกเลยว่าราคาถูกมาก นี่ อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นแล้วเขาก็จะมีแบบพวกพวกเขาเรียกว่าอะไรนะพวกฮอทดอกมีอะไรครบทุกอย่าง คือมีทุกอย่างยกเว้นกุ้ง
เนาะ เนาะซอยจุ
อืม นี่ซอยจุด้วยนะจ๊ะอันนี้ซอยจุแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มแบบว่าให้อันนี้ ไหนขอน้ำจิ้มหน่อย นี่ร้านหมูกระร้านหมูกระทะมีซอยจุด้วยนะจ๊ะ จะกินยั่วๆนี่ ก็จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ไป สุดยอดมีซอยจุให้เราด้วย อืม อร่อย คือแบบว่ามีมีทุกอย่างยกเว้นกุ้ง มีพวกส้มตรงส้มตำมีหมด อืม สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มเขามีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ น้ำจิ้มหมูกระทะ ดูสามชั้นอันนี้ฉันตักมาแค่พอกินได้จ้ะ ฉันก็กินไม่หมด เพราะว่ากับข้าวเยอะมาก มีพวกตับมีพวกอะไรทุกอย่าง ของเด็กก็จะมีแบบ พวกข้าวผัด พวกข้าวผัดฮอทดอกไส้กรอกอะไรมีหมด
ยังไม่ได้กินขนมเลย
อืม หมูเด้ง เดี๋ยวแม่ตักหมูเด้งให้จูเนียร์ เอาไว้ในถ้วยแม่ก่อน นี่ยำวุ้นเส้นเขาก็แซ่บนะ ถ้าฉันมาร้านนี้ฉันต้องกินยำวุ้นเส้น เพราะว่าเขาทำแซ่บมาก ดูหมูเขา หัว หัวละร้อยหกสิบบาทเองอะ ถ้าเด็กน้อยเนี่ยเขาให้ทานฟรีนะเนี่ยอย่างจูเนียร์เนี่ย กินฟรีเลย อืม ดูอะอืมสามชั้น เนี่ยจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อืม อืม ชอบกินผัก ฉันชอบกินผักกับหมูสามชั้น กินหมูเด้ง ปลาหมึก เนี่ยพวกปลาหมึกพวกอะไรก็มีครบหมดทุกอย่าง อืม อร่อยมาก บอกเลยว่ามากินแต่ละครั้งอ่ะมันคุ้ม ฉันน่ะคุ้ม ถ้าแบบว่า กินแล้วตัก กินกินหมดค่อยไปตักเอาอีกก็ได้ กลัวแบบว่าตักมาเยอะเรากินไม่หมดไง ถ้าใครกินหมดก็ไปตัก เพิ่มอีกได้ตลอด
หาได้แล้วแม่น้อย
อืม อืม อืมหมูเด้ง อืม อืม ถ้าเป็นหมูกระทะนี่ไว้ใจน้อยเลยจ้ะ กินได้ตลอด